อะไรลุงชานะครับ
ไม่เข้า
บ่อบ่อหนึ่งใหญ่นะครับ ไม่เข้าเลยลุงเข้าไหม
ไม่เข้าอ่ะลื่น
ดันดันดันแรงๆหน่อยลุง โอ
เล่น้
ยออกดูเสียงลอกนะครับ
เฮ้ยรอบเชียบปานด้วยเดี๋ยวก่อนให้หนุ่ยก่อนลงให้
ใส่เอ็นเล็ก
ใหญ่ใหญ่ครับ
หนุ่ย ให้หนุ่ยไปลงให้หนุ่ยก่อน หนุ่ยก่อน
นะนะคนนี้มองอัดเลยครับว่า
ให้หนุ่ยก่อนให้หนุ่ยก่อน
<laughs>
เหนื่อยแล้วเนี่ย
ไหนเอสมาด้วยกันเปล่า
ก่อนให้หนุ่ยก่อน
ด้วยกันครับ
มาดิ
ข้าว ตัวให้หนุ่ยก่อนลง
แล้วถ้าได้ปลาคนเดียวปล่อยแกกลับคนเดียวนะ
ปล่อยกลับคนเดียวเลย ดังอยู่คนเดียวเหนื่อยวะเนี่ย
ไปอยู่หนูมันไปไล่หนู
โอ้ยนู่นนู่น
เออ
ลุง
ให้หนุ่ยก่อน
ลุงแก่ๆแล้วด้วยไม่ค่อยมีแรงอัดเท่าไหร่
เชียร์ไม่ดีด้วย
ดันเอาคันนั้นขึ้นก่อนดิ
เชียร์เชียร์เชียร์ไม่ดีด้วย
โอ้ยไม่เข้าเลยอะแกแกแกอย่างเดียวเลย
เชียร์ไม่ดีด้วย
เอาคันนี้ขึ้นเนี่ย
เชียร์ไม่ดีด้วย
ดันเร็วคันนั้นขึ้นก่อน
เอาคะแนนขึ้นก่อนโอ้ยดูเสียงลอกนะครับ
เชียร์ ไม่ใช่เชียร์ไม่ดีด้วยแล้วกลัวขัด
ใส่เอ็นเล็กด้วย
ใส่เอ็นเล็กด้วย
หมุนก็ธรรมดานะ
นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่ ยินให้หน่วยก่อนยี่สิบได้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยหาง
ยี่สิบโลตัวนี้
โอ้ย ตัวนี้ยี่สิบโลยี่สิบแน่ครับ
ให้หน่วยก่อนให้หน่วยก่อนแล้ว
โอ้ย โอ้โหดูโอ้โห แน่นอนครับตัวนี้ยี่สิบกว่าโลครับ
ให้ไม่อยู่ไม่อยู่ไม่อยู่ โอ้ให้หนุ่ยก่อน จอได้นี่แหละตรงนี้แหละ
เนี่ยแหละ เฮ้ยมันไม่มีตัวเดียวนะ
มีหลายตัว
สิบกว่าโลก็มี ตัวนี้อาจจะไม่ถึงยี่สิบกว่าจอใหญ่กว่านี้นะ
เออ มาช่วยตัดเลย
มาเร็วมาเร็วสองสวกเลย โหยอัดอัดอย่างนานครับ
ไม่ ไม่อยู่ด้วย
หุย
เออตรงนี้แน่น้องว่ะ
แม่เมื่อกี้สต็อปไว้ ช็อตเด็ดเลยนะ แม่โอ้ยนู่นครับนู่นครับ
ให้มัน
เห็นไหมครับ ขาวเลย เห็นไหมครับ
ฟึบ
เหนื่อยแล้วครับโอ้โหโอ้ยโอ้ย
กูทำได้
โอ้ ยลุงเต็มเต็มหน่อย
เจ้าเลย
โอ้ย
ช่วยช่วยยกทิ้งหน่อย
เหลือดิดิ
โอ้ยยกไม่ขึ้นนะโอ้โห
อุ้ย
โอ้โหใหญ่มาก
งาถ่ายเลย
โอ้โหอย่างยักษ์ครับ โอ้โห ลุงสุดยอด
ยกโชว์เลยย้กโชว์เลย
โอ ยสุดยอดสุดยอด